กันทั้งครอบครัวเลยครับมาทั้งครอบครัวก็ครบถ้วนทุกๆคนแล้วก็วันนี้เอ่อแต่ว่าอาจจะแอบเสียดายแทนพี่เขยผมนิดนึงก็คือคุณพ่อหมอเนี่ยแหละเพราะว่าเอ่อพอดีอยู่ในช่วงของการย้ายบ้านใช่ไหมย้ายบ้าน <laughs> แล้วก็เกิด
ครับ ย้ายบ้าน ใช่
เอ่อปัญหาหรือว่ารายละเอียดทางเทคนิคเอ่อที่
ครับ
ที่ตอนนี้นะตอนนี้เออครับผม
ณตอนนี้ครับเพราะว่ามันมีสะดุด error ข้อมูลฐานข้อมูลนิดหน่อย
อืม ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
ครับก็เลยก็เลยไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเฉยเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับเมื่อวานนะฮะเออไม่ได้เกี่ยวกับเมื่อวานนะครับแต่ว่าก็แค่แบบว่าเออแบบเป็นปัญหาทางด้านเทคนิคเท่านั้นเอง
ไม่ได้เกี่ยวครับ ครับ ไปหน้าคูหาหาชื่อแล้วก็ไม่เจอชื่อตัวเองครับ
ครับ หาไม่เจอเท่านั้นเอง
ไปตามที่เขตดอนเมืองเขตดอนเมืองก็บอกเออไม่เจอชื่อคุณเหมือนกันครับ
ไม่เจอเหมือนกันก็เลยเหมือนกลายเป็นคนนะไม่มีชื่อ
รู้สึกแบบรู้สึกแย่มากตกสำรวจ
ครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับ คุณพ่อหมอนี่เดี๋ยวก็คงได้เลือกในครั้งต่อไปแต่ว่าสำหรับผมเองก็วันนี้ก็มาทั้งบ้านครบถ้วนกันทุกคนครับ เป็นเป็นเรื่องปกติก็มากันทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งเล็กใหญ่อะไรยังไงก็มาครับ
รู้สึกยังไงกับการมาเลือกตั้งในครั้งนี้
ก็เออไม่รู้ผมก็รู้สึก ผมผมรู้สึกอาจจะตื่นตัวนิดนึงเพราะว่าเอ่อเห็นกระแสที่มันเกิดขึ้นใน ในสังคมหรือว่าอย่างผมเองก็ทำงานในสื่อหรือว่าในสังคมโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยเออมันก็เห็นแบบการแบบแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่เราก็ต้องต้องมาร่วมแสดงออกกันอยู่แล้วครับผลของการเลือกตั้งจะออกมาเป็นอย่างไรอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าคือเราเองก็ควรจะนะรักษาสิทธิ์ที่ที่มันเป็นของเราอ่ะเออแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ก็ไม่ควรที่จะเหมือนแบบ แบบปล่อยทิ้งมันไปเฉยเพราะว่าผมคิดว่าการออกมาใช้สิทธิ์มันก็เป็นการแสดงออกหรือว่าเป็นการแสดง มุมมองอะไรสักอย่างแบบด้านหนึ่งนะทางหนึ่งด้วย
กลัวผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไหมคะสำหรับงานในวงการบันเทิงบ้างหรือว่าจะไปไหนมาไหนหรืออะไร
ไม่นะผมว่าผมว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็ตามครับเอ่อคือมีความเป็นมืออาชีพกันอยู่แล้วแหละเออแล้วก็การการมาใช้สิทธิ์หรือว่าการมาทำหน้าที่ตามปกติของเราอ่ะมันก็คือโอ้โหแล้วทำไมครั้งที่มันผ่านมาไม่เห็นมีปัญหาเลยทำไมครั้งนี้ถึงมีปัญหาแล้วถ้าเกิดว่าเอาเรื่องของการเมืองเข้ามาผสมกับหน้าที่การงานเนี่ยผมก็คิดว่าแบบนั้นก็อาจจะไม่มีความเป็นมืออาชีพเท่าไหร่ซึ่งผมเข้าใจว่า ในวงการบันเทิงบ้านเราก็มีความเป็นมืออาชีพมาพอสมควรนะครับผมคิดว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านก็ก็แน่นอนอยู่แล้วเขาเขาแบ่งแยกกันได้กับเรื่องราวเหล่านี้แต่พ่อหมอดีกว่าเออเป็นไงถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ
ธุรกิจของเรา
ผลผลกระทบเหรอ คือพอดีธุรกิจของเราทำอยู่กับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ
ครับผม
ก็คิดว่า ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรครับแต่จริงๆที่ผ่านมาช่วงช่วงนี้เราก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะครับเพราะว่าบางคนก็เพิ่งมาดูเราก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์เราหนักครับซึ่งเราก็อยากจะบอกว่า
อืม อืม
เราก็ทำงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลายปี นะครับมีหลายเป็นร้อยร้อยตอนเพราะฉะนั้นเอ่อ บางคนคิดว่าน่าจะได้ดูเราย้อนหลังบ้างครับจะได้ทราบว่าเราเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์มาทุกฝ่ายแล้วนะครับ
อืม อืม
เราก็ใจเย็นๆครับแล้วก็ทำงานของเราต่อไปครับ
อืม ใช่ครับถูกต้องครับ
อยากได้ผู้นำยังไงบ้างคะ
อยากได้ผู้นำโอ้โหเอ่ออันนี้บอกบอกตามตรงตอนนี้ยังไม่ได้มองไปไกลถึงว่า
คติในอุดมคติ
อยากได้ผู้นำแบบไหนนะ <laughs> ผมบอกตามตรงว่าในสถานการณ์บ้านเมืองไทยตอนนี้จากเมื่อก่อนที่มีโอกาสได้คุยกับนักวิชาการหลายๆท่านแล้วก็สื่อมวลชนเอ่ออาวุโสหลายๆท่านเขาก็บอกว่าบ้านเมืองเราทุกวันนี้มันคงจะมองแบบระยะยาวอาจจะลำบากหน่อยนะเวลานี้นะครับต้องดูแทบจะเป็นวันต่อวันบางทีเนี่ยต้องดูเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นก็คือถ้ามองกันในโลกของแบบอุดมคติเราก็อยากจะได้ผู้นำที่ดีอยู่แล้วล่ะครับเออแต่ว่าเราเองที่เป็นประชาชนเนี่ยที่ไปเลือกกันมาเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ในการในการตามตรวจสอบตามจิกตามติดตามทุกข้อมูลการนำเสนอของคนที่อยู่ในอำนาจด้วยก็คือมันไม่ใช่แค่ว่าเลือกเสร็จปุ๊บแล้วก็โยนโยนให้เป็นหน้าที่ของของคนในอำนาจไปเราเองก็มีอำนาจตรงจุดนั้นด้วยก็ต้องตามตรวจสอบด้วยอืมเนาะมีไหมมีผู้นำในในใจไหม
ผู้นำเหรอ
<laughs> มีแบบผู้นำในอุดมคติ
เออก็
อืม อยากได้แบบไหนอืม
อยากได้แบบไหนอะครับ เอออยากได้แบบที่ จะปฏิรูปประเทศเราจริงๆอะ
อืม
เออครับ
อืมแล้วก็จริงจังด้วยนะ
และก็จริงจังด้วยครับ
อืมครับผมแบบว่าปฏิรูปกันออกสื่อด้วยครับ
ครับใช่ครับ
<laughs> แล้วก็ให้สามารถเออแบบว่าตรวจสอบแล้วก็จับต้องได้แบบเป็นรูปเป็นอันแล้วก็ในแต่ละเรื่องให้มันชัดเจนด้วยเอออันนั้นอันนั้นอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่ดีเหมือนกันครับ
ครับ ครับครับ ครับผม
จอห์นคะขออนุญาตถามนิดนึงกับการมาเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะหลายคนจะแบบค่อนข้างจะคัดค้านการเลือกตั้งในครั้งนี้เยอะเรารู้สึกยังไงบ้างอะ
ครับ ครับ อือฮึ ครับ ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนนะครับคือเฮ้ยคือเราเกิดมาเราก็เกิดมาพร้อมสิทธิ์แล้วครับเพราะฉะนั้นคือใครที่จะ มีมุมมองที่ไม่เห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วยก็โอเคคนที่มองว่าเฮ้ยเราก็อยากจะออกมาใช้สิทธิ์ของเรามันก็มันก็เป็นเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วเราก็ควรจะเคารพตรงจุดนั้นด้วยแต่ไม่ควรจะบอกว่าการที่คนเราออกมาใช้สิทธิ์และออกมาเลือกตั้งแปลว่าคุณเป็นศัตรูคุณเป็นคนที่เห็นต่างเราอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ผมคิดว่าแบบนั้นมันไม่แฟร์แล้วก็แล้วก็ในสังคมเราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเออในสังคมเราถ้าเราจะเป็นสังคมที่ ที่ประชาธิปไตยแบบ ออกดอกงอกงามจริงๆอ่ะเออเราก็ต้องมีเหตุและผลแล้วก็ต้องคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้มากกว่าการที่จะเหมือนผลักอีกฝ่ายที่เห็นต่างให้เป็นฝั่งตรงข้ามอย่างเดียวผมคิดว่าแบบนั้นมันไม่ดีอะครับอืมครับผม
โอเค
อืมครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
เอาต่อ ไม่เอ่อ